ค่ะวันนี้เราจะมาเต้นเพลงเพ้อเจ้อ ไม่เล่น ตอนนี้เราไม่เล่นสงครามไข่กับสงครามคน เพราะว่านักแสดงของเราเจ็บก้นอยู่ โอเค เดี๋ยวเราไป ฟังกันเลย ตั้งแต่เธอเธอไป หากเจอทุกทีเลยไป เธอนั้นคือดวงใจหวังเพียงพบเจอเห็นเธอไกลๆได้แต่บอกว่าเธอเพียงแค่ภาพเดียวคือความฝัน คนที่เรา แอบเพ้อละเมอบ่อยๆทำได้เพียงแค่คอยให้เธอหันมาสบตาสักหน่อยจะปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธอ อยู่เสมอแม้ตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม อยากจะรู้ใจเธอ ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกันเพียงคงฝันว่ามีสักวันที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกัน นั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉัน ก็กลัวอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ ได้แต่อมยิ้ม เก็บเข้ามาคิดว่าเธอนั้นใช่ทุกอย่าง คนที่ใจตรงกลางฉันเองคิดไปทางเดียวทุกอย่าง แต่อาจโชคดีถ้าเธอนั้นมองมาเพ้ออยู่เสมอแม้ตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นฉันมากมาย อยากจะรู้ใจเธอ ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน ก็ยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกันจะเป็นเรื่องเล่าความฝันจากฉัน ก็กลัวอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายถ้าไม่ดียังไงก็ขอโทษ ถ้าไม่ดียังไงขอโทษด้วยนะ